ทำยังไงให้ได้งานมากขึ้นนะครับ จะลองเอามาบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกันนะ สวัสดีครับผมนี่พีเองครับผมวันนี้ก็จะมาเล่าต่อจากประสบการณ์การขับแกร็บนะครับเป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับทำยังไงให้ได้งานมากขึ้นนะครับ จะลองเอามาบอกทุกคนที่ดูคลิปนี้อยู่แล้วกันนะสำหรับมือใหม่เลย ย้อนกลับไปก่อนพี่จะเล่าให้ฟังว่าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับการขับแกร็บถือว่าวิบัติมากๆเลย วิบัติยังไงนะครับขับไม่เคยได้งานเลย ผมขับแกร็บมาวันนั้นสองวันติดที่ผมไม่ได้งานไม่ได้สักบาทเดียว ผมก็จอดบ้างขับบ้างไปพื้นที่สีแดงบ้างตามที่เขาบอกกันเลยนะว่าพื้นที่สีแดงมันจะได้งานเร็วใช่ไหมจอดประมาณชั่วโมงนึงงานก็ยังไม่ได้ครับทุกคนแล้วผมก็ขับวนไปครับสามย่านสีลมเซ็นทรัลเวิลด์ประตูน้ำอะไรอีกอะเออสยามอะไรพวกนี้คือผมไปมาหมดแล้วทุกคนผมไปมาหมดแล้วจริงๆนะครับผมก็ขับวนอยู่อย่างนั้นแล้วก็ไม่มีงานสักงานเด้งมาหาผมเลยวันที่สองผมก็ยังไม่ได้งานอีกนะครับเป็นสองวันที่ผมแบบรู้สึกเฟลมากๆเลยว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมเราถึงไม่ได้งานเลยวันที่สามครับผมผมก็ได้งานมาครับแต่ได้แค่ตัวเดียวนะ คือได้ประมาณสี่สิบบาทห้าสิบบาทจำไม่ได้แล้ว ข้าวจานหนึ่งหมดแล้วอะ วิ่งอยู่แค่นั้นอะค่าน้ำมันก็ไม่ได้นะครับมันทำให้ผมรู้สึกว่าเราควรจะไปต่อหรือว่าเราจะหยุดกับการวิ่งแกร็บผมก็เลยเกิดไอเดียปิ๊งขึ้นมาว่าเอ๊ะ ถ้าอย่างนั้นแล้วมันอาจจะเกี่ยวกับเครดิตของเราหรือเปล่าเครดิตของเรามันแค่ร้อยสองร้อยมันทำให้เราแบบว่าเอ้ยไม่ได้งานผมก็อัดเครดิตเข้าไปห้าร้อยบาทครับพอผมเติมไปห้าร้อยบาทครับวันรุ่งขึ้นครับผมออกไปครับไม่ถึงห้านาทีครับทุกคนงานแรกเด้งมาเลยปริ้งปริ้งคือแบบเฮ้ย ไม่เกี่ยวจริงเหรอวะแบบคือผมเติมไปห้าร้อยแล้วงานมันเด้งมาเร็วขนาดนี้เลยหลังจากผมได้งานแรกเสร็จงานที่สองงานที่สามงานที่สี่งานที่ห้างานที่หกเข้ามาเรื่อยๆเลยจนผมรู้สึกแบบเฮ้ยผมไม่ได้พักเลย มันมันก็ดีอ่ะมันก็ได้งานมันก็ดีใช่ไหมเงินมันก็ค่อนข้างที่จะเยอะแต่โคตรเหนื่อยเลยนะคือมันก็สนุกแล้วมันก็เพลินสุดท้ายก็สองทุ่มกว่าผมก็กลับเข้าบ้านครับผมแล้วผมก็เติมเข้าไปใหม่พยายามเติมเครดิตให้มันแบบห้าร้อยขึ้นไปอ่ะซึ่งงานมันก็เด้งเด้งมาเรื่อยๆไม่ใช่เหมือนตอนแรกที่เราไปแบบไปจอดนิ่งๆรองานเข้าชั่วโมงสองชั่วโมงกับเครดิตร้อยบาทสองร้อยบาทซึ่งงานมันไม่เข้าเลยครับและนี่มันก็คือทริคของพี่ว่าเออเราลองเติมห้าร้อยบาทไหมสำหรับมือใหม่นะครับอยากให้ลองเติมสักห้าร้อยบาทก่อนแล้วก็ไปวิ่งในพื้นที่จุดสีแดงหรือว่า วิ่งไป ศูนย์การค้าหรือว่าศูนย์อะไรก็ตามแต่ที่แบบมีแกร็บค่อนข้างพี่แกร็บเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับก็ไปจอดรอสักแป๊บนึงถ้ามันไม่ได้สักประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยให้เรา move แล้วลองไปที่อื่นนะครับบางทีเราอาจจะได้เป็น Grab Express มาก็ได้ก็ไอสำหรับวิธีเติมห้าร้อยบาทเนี่ยก็อยากจะให้มันเป็นวิธีสุดท้ายของทุกคนนะครับว่าเฮ้ยวิ่งแล้วมันไม่ได้งานจริงๆเลยมันไม่มีอะไรเลยคือมันเงียบทั้งวันตั้งแต่แปดโมงถึงหกโมงเย็นคือมันเงียบนะครับก็อยากให้เป็นวิธี ที่เอ่อสุดท้ายให้ทุกคนเนี่ยลองไปเติมดูนะครับห้าร้อยบาทลองดูขั้นต่ำนะห้าร้อยบาทนะครับอย่าทิ้งมันไว้สามสิบบาทร้อยหนึ่งเลยผมว่ามันไม่ได้เลยมันอาจจะได้แหละแต่อาจจะ สามสี่ ชั่วโมงบางคนผมเห็นนะครับรอประมาณห้าชั่วโมงคือยังไม่ได้สักงานเลยผมก็ว่า มันก็ไม่คุ้มเนาะถ้าเราขับวนไปเรื่อยๆมันก็ค่อนข้างที่จะเสียค่าน้ำมันด้วยใช่ไหมล่ะเออมันก็ไม่ไม่ไม่คุ้มนะครับฉะนั้นแล้วลองเติมเครดิตดูนะครับห้าร้อยบาทแล้วสำหรับวันนี้มันก็คือทริคของพี่นะที่ได้ลองไปขับแกร็บดูจาก
Okay.
จากวันที่เราเนี่ยไม่เคยได้งานสองวันติดกับตีไปสามวันเพราะวันที่สามมันได้แค่วันเดียวเอ้ยมันได้แค่งานเดียวตั้งแต่ที่ผมได้เติมเครดิตห้าร้อยบาทเข้าไปนะครับงานมันก็เริ่มเข้ามาเรื่อยๆเข้ามาแบบไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะและนี่ก็คือประสบการณ์ที่พี่มาเล่าในวันนี้นะฮะสำหรับพี่ๆมือใหม่ก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ดูนะฮะเติมเครดิตขั้นต่ำห้าร้อยนะฮะมันก็เป็นการการันตีว่าเออเรามีเครดิตให้กับบริษัทบริษัทก็จะมอบงานให้กับเราเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับก็พี่ๆคนไหนนะฮะที่ยังไม่ได้งานเลยผมก็จะบอกไว้ว่าเออพี่ๆอย่าเพิ่งท้อเลยเพราะผมอ่ะผ่านจุดนั้นมาเหมือนกันจุดที่แบบเฮ้ยเราก็ไม่อยากไม่อยากทำแล้วอ่ะไม่อยากทำแล้วคือมันเหนื่อยนะมันเหนื่อยแล้วก็งานก็ไม่เข้าเลยนะครับอยากให้พี่ๆมือใหม่เนี่ยอดทนสักนิดนึงกัดฟันหน่อยกัดฟันนิดนึงนะฮะแล้วก็พยายาม เติมเครดิตอย่างที่ผมบอกพี่ๆมือใหม่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับไม่ต้องท้อไม่ได้งานไม่เป็นไรเอาเครดิตเข้าสู้มันครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กด subscribe พี่ด้วยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณนะครับ สองพัน subscribe ในช่อง Channel ของผม ขอบคุณนะครับแล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ